นาง Liz Truss นายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมแล้ว ส่งผลให้ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษโดยอัตโนมัติ กลายเป็นผู้นำอังกฤษที่มีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์เพียงแค่ 45 วันเท่านั้น ท่ามกลางมรสุมทางการเมืองและวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรง ขณะที่เพจ World Update ได้อ้างอิงข้อมูลจาก The Guardian BBC RT News และ New York Times ระบุว่าอังกฤษสูงสุดคืนสู่สามัญผู้นำลาออก ภายหลังการคว่ำบาตรพลังงานรัสเซียทำให้ยุโรปเกิดวิกฤตร้ายแรงที่สุดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา หนึ่งในนั้นคือสหราชอาณาจักร เกิดวิกฤตพลังงาน เศรษฐกิจ การเงินการธนาคาร กองทุนบำนาญ ประชาชนจำนวนมากออกมาประท้วงไล่นายกรัฐมนตรี Liz Truss ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งให้ลาออกไป ให้พลเมืองงดจ่ายค่าพลังงานเพื่อไม่ให้นำเงินภาษีไปสนับสนุนอาวุธสงครามให้ยูเครน ทำให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระค่าครองชีพที่พุ่งสูงจนเกินรับได้ ส่วนวิกฤตการเมืองก็ช่วงชิงอำนาจกันอย่างรุนแรง นายกรัฐมนตรี Liz Truss ที่ทำงานได้ไม่ถึงครึ่งเดือน บังคับปลดรัฐมนตรีการค้า รัฐมนตรีคลังออกไปแล้ว ล่าสุดนางซูเอล่าบราเวอร์แมนประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยไปอีกคน เธอได้ออกมาตำหนินายกรัฐมนตรี Liz Truss อย่างรุนแรง และแฉว่าถูกบังคับให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย โดยอ้างว่าเธอใช้อีเมลส่วนตัวส่งเอกสารราชการต่อการที่รัฐบาลยังไม่มีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหลายอย่าง ขณะนี้บรรดาอดีตรัฐมนตรีที่ถูกปลดและพันธมิตรสสต่างย้ายข้างจำนวนมาก คนรอบตัวผู้นำอังกฤษหลายคนชิงทยอยลาออก โดยมีสสรัฐบาลพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างน้อย3คนออกมาขย่มเก้าอี้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีทรัสลาออกจากตำแหน่ง โดยคนแรกไม่คิดว่านางทรัสจะมีความสามารถฟันฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบันได้ คนที่สองระบุว่าประเทศประชาชนและพรรคสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ และคนที่3บอกว่านางทรัสบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักร และทำลายพรรคอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ ล่าสุดทรัสประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ นโยบายเด่นของเธอคือตั้ง NATO โลก กดปุ่มนิวเคลียร์ ประกาศให้จีนเป็นภัยคุกคาม ทรัสยอมรับว่าเธอไม่สามารถทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ได้ในช่วงการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟสำเร็จ และได้สูญเสียความไว้วางใจของพรรคไป ในคำแถลงการลาออก ทรัสอ้างว่าเธอเข้ามารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่ไร้เสถียรภาพระหว่างประเทศและวิกฤตเศรษฐกิจครั้งร้ายแรง เธอย้ำว่าอังกฤษถูกดึงไว้กับการเติบโตเศรษฐกิจที่ต่ำมานานจนเกินไป และย้ำว่าได้รับฉันทามติจากพรรคเพื่อให้เข้ามาเปลี่ยนแปลงในสิ่งนี้ ทรัสกล่าวยอมรับว่าเมื่อพิจารณาดูจากสถานการณ์ฉันคงไม่สามารถมอบฉันทามติต่อในสิ่งที่ดิฉันได้รับเลือกมาจากพรรคคอนเซอร์เวทีฟอังกฤษได้ ผู้นำอังกฤษตกเก้าอี้ไปเสียแล้วของยังไม่ทันขนออกจากกระเป๋าฉลองคริสต์มาสในบ้านประจำตำแหน่งไม่ทันตั้ง NATO โลกไม่ทันกดปุ่มนิวเคลียร์เสียแล้วคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปตั้งใหม่อีกสักกี่รัฐบาลล้มลุกคลุกคลานแน่นอน